สวัสดีครับ นี่คือเครื่องทดสอบเซ็นเซอร์ มุมเพลาข้อเหวี่ยงมุมเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ทดสอบโดยการเอา เขี้ยวเหล็กมาจี้นะครับลองเอาเอาดูฮะ นี่คือตัวทดสอบสัญญาณนะครับ อู่หรือช่างบางคนเปลี่ยนเซ็นเซอร์โดยไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ตัวนั้นเสียหรือเปล่านะครับ เราสามารถถอดเซ็นเซอร์ออกมา แล้วก็เอามาทดสอบได้นะครับว่า เสียหรือไม่เสียนะครับ โดยการใช้ไฟ ห้า โวลต์จากอะแดปเตอร์ ชาร์จโทรศัพท์ธรรมดานะครับ ก็เอามาทดสอบได้นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ เครื่องทดสอบ เซ็นเซอร์มุมเพลาข้อเหวี่ยง เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยว นะครับ ช่างหลายคนนะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ โดยที่เซ็นเซอร์ไม่เสีย นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเซ็นเซอร์ตัวนั้นเสียไม่เสีย การทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมี ฟัน เขี้ยวเขี้ยวของ เพลาลูกเบี้ยว เขี้ยวของเพลาข้อเหวี่ยงมาตัดกับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วรายงานไปยังกล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ก็จะประมวลผลฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าตัวนี้เสีย นะครับ เครื่องก็จะไม่ติด เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราใช้เครื่องตัวนี้ทดสอบได้นะครับ ว่าเซ็นเซอร์ของเราเสียหรือไม่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เขี้ยว เขี้ยวของเพลาลูกเบี้ยวเพลาข้อเหวี่ยงก็จะมาตัดกับ เซ็นเซอร์ลักษณะนี้นะครับ